ถ้าใครไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะคะ ดูเจ้าชายมาทีนสุดหล่อของเรา ลากรถคันเบ้อเริ่มเลย ทำอะไรต่อ ท่านจะทำอะไรต่อ รีบถอดอุปกรณ์ วิ่งไปทุบยางค่ะ ยางรถ คันใหญ่มาก โอ้โห อันใหญ่มาก แล้วก็ยกกลับไปกลับมานะคะ ออกกำลังกายแขน ดูแขนเป็นมัดๆ เลย กล้ามเป็นมัดๆ โอ้โห ยกกระสอบทรายกลับไปกลับมา หนักแล้วน่ะ ท่านแข็งแรงมากๆ นะคะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นงานที่หลานชายแข่งฟุตบอลนะคะ ท่านก็ไปร่วมเชียร์ เห็นกล้องก็เป็นเขินนะคะ แหม หลบกล้องนิดนึงแต่ก็ทักทาย <laughs> ทำอะไรก็น่ารักไปหมด เนี่ยท่านเขินนะ มีกล้องคอยจับท่านอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นเราเราก็เขินเนาะ มีคนคอยจับจ้องอยู่ตลอดเวลา หล่อมาก หุ่นเซี้ยะมาก